สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามเช้าๆเนาะ เจ๊ต่วน เจ๊ต่วนมารับจ้าง โลกกาแต่เช้ามื้อนี้สิไปเบิ่งก่อนเมื่อวานนี้จากนางได้หลายปานใด ฮะ จักแล้วเว้ย ห้องนางมากินถ้านางท่านได้กินกะ ส่วนมานำกับบ่มา สอพ่อมันอยู่หลุมฮะ มันไม่เอาเฮ้ย ก็ยังบอกว่าไม่เอา มาลบมาอย่างสิหื้อเครื่องเขาไปตากเฮือรถไถ เครื่องพอมันไถหน้าคำว่ามันบ่ได้ปั่นหมาดแล้วมัน ตากเลยมันอันนั้น นั่นแหงคันปั่นหมาดผัดไข่แน่ตากลมกะ โอ้เสือแขนยาวกับบ่ใส่มันนี่ เมื่อวานนี้นางได้หลายปานใดเนาะ ถ้ามันบ่ล้มนี่ตกอีกได้นี่ผลนี่ มันลม มันลมมันก็เลย เจ้าสิเอาผาในใช้เมื่อขังเฮือนนะแม่ บ่หมายถึงเฮือนนั่น
ขายยังพื้นหนึ่งเด้ บายดีพี่น้องขายยังเพื่อนได้ยังสองแผ่นตาลเขียว
ขังมันยังได้ให้มันพาเขาดูแหละ
มันกระโดดเด็กเข้า
เอ้ย
โอ้ยมันก็เลือดแต่ก้อนกี่ไทยเนี่ยเลยเฮ้ย
เหลือแต่แถวรอง
ลองน้ำก็สีดำเบิดบ่
ไปเอาคนงานหมดจ้ะ
ว่าอีหยังจะมาเบิดเบิดขุดตาแท้นี่นะ โอ้ยโห้ยพุยนั่น บ่ได้ดูกะอันนั้นโห้ยพุยนะฮะมันถูกแน่
โอ้ยฟื้นขึ้นคัน
บาท ไปอยากทำนูเด้อบ้านเด้อกันยังวะ จะมาเปาะนูเด้อกันยังวะ
สบายดีพี่น้องบ่ได้ไล่ไปได้ตรวจว่านี่
ยังทอนมาลบซอย ทอนมากันได้เช้ามัดได้180 มัด
อืม
มื้อนี้เพิ่นสิเอา250
เอาช่วงหาที่ไปที่เมื่อมื้อนี้นะ โอ้ยคำปืบ
โอ้ยเมื่อวานนี่มาบ่ได้ขำยังได้ 180
ทำนั่นนี่แหละที่ว่าชิปเลยดำ
อืม
โอ้เนาะโลกผู้เดียวโลกฟ้าเอ้ย
อืม
บ่ ได้ที่ผาตั้งว่านี่นะ
ได้100
มันหัวนะใช้ส่วน
ตัว มันขาด ข้างหน้า
ในฮะว่ามันห่วงปะน่ะ
หัวกับหัวมองตีและ
หัวมังลบ
เอาลบ
ของสุมเฮายังหัวนะซึ่งบ่นอนนะเขาเจ้าตอกเหล็กตะปูบ่ถือขาวนะ
กาประดำนี่น้อยยังดำเจ้ย
ตรวจลบเด้อผู้เดียว
ปลาดามันกระดำ
มื้อนี้ก็ฝนสิมาอีกแล้ว
ตกพร้อมกันว่าแม่นติตวน
เอ๊ะเขาทุกคน
เออเขาตกก่อน มันล่มละบ่าวมื้อนี้ ถ้ามันบ่ล่มนี่โว้ยแห้งคือเก่า
กินข้าวเช้าแล้ว
โอ้ยลงยังเกียรติสีหาโตขึ้น
มื้อแลงก็เยื่องเอาเขียดจังเมื่อ โอ้ยมึงว่าสิย้านหยังอยู่ในโศกตั้งตูนนี่
น้ำมันลูกส่งก่อนห้องมันห้อมเลยเด้ทางนั้นเขาก็เละทางนี้เขาประดากระดำลูก
เจ้าก็หาเงี้ย
อ้วนลกไปไว้นะอ้วนเอ้ย
โอ้ยอย่างน้อยก็ลงนี่โอ้ย
ได้เท่าไรตัวไหน ตัวได้เท่าไรเลยตัวน่ะ
มันฆ่าตะเขวมันน่ะ อันโชพีไก่นะ
มันดำอ่ะ
อันโชก้นไก่นะแยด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 อยู่
มันไหวบ่
น้องมึงเด้ซะมื้อนี้ บ่ทันได้ตื่นบ่น้องมึงน่ะ
แล้วอยู่หลุม
บักอ้วนเฮ้ย
มันมานี่นะ
สติง
ปั๊บกะ
ว่าหมด
มันก็ไป
ตื่นแต่เช้าได้แต่ละมื้อ
สติงกันไปบุกเขาจะเกิดทุกมือ
ตั้งแต่หมอหิวข้าวมาตื่นแต่เช้าแต่ละมื้อ
2 4 6 8 9ไปได้กูนะชู
โอ้
ไปดำไปเก่าหมอ
10 มัดนี่
ประตูอันนะ
ปลาดำอยู่ชายบ้านปลาดำนั่งอยู่ข้างแท่หน้าพี่ โอ้มันเบื่อแห้งแล้ว
ว้าวก็บ่ถูกเว้ย ตกมาก็ดีคือการน้ำเทิงๆมัน
บ่ได้เบอร์ไป
ห้าม
แห้ง
ดำ
ไปลงน้ำน้องมันนี่ขยันตายน่ะ
หมดเลย
มื้อนี้ลงไถนา
ตายแล้วปะน้ำไปปักไว้
เออ
โอ้
มื้อนี้ลงไถนา
มึงไปไถให้ไผดำอ้วนบ่
ไถไว้
โว้ย
ตอนค่ำจังไทยเอ้ย
ไถไว้ช่องซ้ำไห้ก็พอ
โอ้ยมามือกับท่านเขาคือเก่า
ในใช้คนงานน่ะ
จักแหละ
น่ะ
บริโภคให้แม่โซนหาให้เลย
ไผกะจ้าง
มันไผกะจ้างไผกะดำบ่
ไผกะดำส่วงนี่นะ
ตกเลยไผกะเมื่อย
ตายแล้วนะบ่ซินในกาสิอยู่
ปสิยุ่งเนาะได้โตกะดำเบิดมื้อ
ดำจากอาทิตย์หนึ่งบ่หมด
เออ
ป้าไปเอาติดกูจะมันเป็น
เอามาตัดหากใหม่
ลูกก็เอาเด้อปุ้ยน่ะมื้อแรกเขาตามมาให้
ตัดหาก
มันก็อีห่าเอื้อยแข่งกันได้
นี่บอก
อัน คุณแน่อีหนูสิเฮ็ดใหญ่กว่านี้ว่าอีห่าเอื้อยมึงเป็นไปกล้าเก่ามันสิไปจะดำหลายๆบ่
บ่มันกล้าบ่ใหญ่มันเห็ดมันใหญ่ได้มันกล้ามันน่ะปีใดอินเลยมันกล้าใหญ่
มันว่า
นางไปไสเดี๋ยวนี้นะ
ผู้ทางมัน
ไปรับ
นางเบาเพจหกเพจเจ็ด
น้อย
แน่ฮะว่าสิมาเอง
บ่มีรถมา
อ้าย อ้ายขี้ข้านขับรถไถมาส่งมันไกล ก็เลยไปเอามา
ฮะว่าสิมารถไทย
ไปเอาหนูแน่นก็ไผบ่นี่
แนนเกต
มาสอง
มาสองหรือสามแล้วยังมาหูน้องเขา นาทีสองนั่นแหละ
มานอนบ่
เออมานอนเลยไปส่งไปมามันก็
มานอนบ่
แล้วเขาแล้วนะบ่ได้เนาะว่าทิ้งเนาะจะให้เขาเมื่อเนาะ
โอ้ยเอาบ่อ้วนเสียพอคอหาย
เกี่ยวครับโน่วุน
มันใหญ่เลยคือเดียวนี้อีเน่น
โอ้ยมันเป็นผู้สาวเลยได้อีแน่นะ
เออ
แพตตี้ยังใหญ่เลย มึงบ่เห็นที่เขามาว่างานน่ะ
เจ้า
โน่วุน
เอาลมแห้งอะไรมีเนาะ
ให้มันล่มเนี่ยละบ่าวให้มันล่มผัดไปทางใหม่เนี่ยอยากเมื่อวานพูดน้ำปลาขวยมันแล้วนี่
ตกแล้วว่าที่ ตกดูวุน
ในใจก็บ่อยากให้ตกในใจก็อยากให้ตก
ลูกสาวหล่ะให้ไปจองซองมืออื่นโอ้ยคันจองน่ะบ่ได้ดอกเอ้ยแม่กายว่าผู้หนึ่งว่าสิไปเลี้ยงงัว กันลงพอสิลงสาม
อืม
บ่อยู่ละบ่าวปีนี้เฮ็ดได้ก็บ่อยู่เที่ยงน่ะนี่
พอไทยหน้าลอยลงไปเมื่อวานนี่ลงเมื่อ
นี่ไปแล้วนี่
ของมันใหญ่เลยเนาะ
แต่นี่อิน ข้างน้องทางเหนือ
ใช่มันก็ยังว่า
ลอยลงขากน้องทางเนื้อเมื่อวานนี่เล่นน้ำขี้ต้มแมบแมบแม่จนเห็นยังแล้วแม่จะได้นำลงไปเอา
ใช่หรือว่ามันบ่ลงหนองเนาะสู
มันบ่ลงน้องน่ะ
บ่ลงดอกน้องน่ะ
ใคร นี่ ไปหาใคร
ดีแต่มันบ่ลอยลงในน้ำนองเนาะดีแต่มันบ่ลอยเลย
ปีนี้ชุกกระดำสามลุยน้ำกันโลดถ้าเกิดมันก็ลงลุยน้ำ
อืมลง
กัน
มันบ่อยู่ดอก
ไทย บาทหนึ่งบ่ดำสาม
มันบ่อยู่
มันก็ลงน้ำพอน้ำแม่มันคือเจ้า
ปีนี้นะให้อยู่นะบ่อยู่
เออ
แล้วโลดปีนี้นะ
มันใหญ่ แต่มีหน้ายังไปลุยน้ำน้ำกันกู น้องได้ใหญ่ๆแล่นลงอีนี่ปะ กูน่ะแล่นไหลเอา
ก็ว่ากล้าตานี่ใหญ่กว่าหมู่เด้อ
แม่แก
กับตาลุ่ม
คือที่สูงสูงนี่
ไปดำเฮียงไปดำ ไปดำกัดหมา
เฮ้ย
มากับดำเนี่ยนะ
ป้าจะไปเลี้ยงงัว
มากับดำเนี่ยนะไหลกัดมือ
เอาว่าเอามืออะไร
มาเจ้า เจ้ามันอยู่มามันอยู่แทน
ถึงเมื่อวานพุ้ยว่ามื้อนี้
วานคุยอันเขาว่านนะ
อืม
ในใจก็อยากให้ตกบ่มีน้ำดำในใจก็บ่อยากให้ตกมันถ่วมเขาว่าน
เขาหวานเพิ่นเพิ่นแห้งก็หากันนะของเฮายังว่าวิทย์เลย
ใช่ ตอนนี้มันใครแล้วก็
มันลอยคือการกับเฮาอันหวานก้าอันได้เคยหลาขนาดเจนะ
แม่นบ่ปะมันก็เหงามันก็บ่อยู่แล้วเนาะ
เออ มันก็สิลอยคือเฮาหวานก้าอันน้ำเจนี่แหละ
เฮาก็อีกจักทิศสองทิศก็ได้ดำดอก
อืม
กะหาก็ได้10กว่ามื้อ
แจ้งให้คุณหน้าหลังเนาะ
สิบกว่ามื้อ จกรายละเอียดกันแล้วกับมึงแค่
โอ้ยหาก็มาแต่งาน
สิบ่ไถหุดหน้าน้ำลังเนาะได้อ้วนมันผู้เดียวแหละหน้าแลหลังอยู่
ดีเลยกันเนี่ยตายเลย
ของเพื่อจะตั้งก็กินกินต้องกินดำ
ประมาณ2ทิศพุ่นแหละจังสิได้ดำ
แบบคนนี้อยากใช้
เออ
กะหาก็ได้10กว่ามื้อ
ไปดำที่ได้กะนี่เนาะ
หาก็ใส่ปุ๋ยอีกเผื่อมันสิแข็งปุ๋ย
นี่ที่มือก็เดินหนึ่ง
น่ะของระบ่าวละเดือนเลย
เออ จะแจ้งบ่แจ้งเองบ่ได้ชนเองนอนแต่เว้น เองเข้าบ่นอนเลยเองรับ เองเมื่อยย่างน้ำงัว
สติงขึ้นไปบุกของเอาประดำ สติงขึ้นไปบุกของเฮา กำลังนอน
เมื่อกินข้าวเพี้ยนก็สิบ่ได้บ่100
อ๋อ
ย่านกว่าอยู่
เมื่อวานนี่มาสวยยังได้ฮอด180
มันเป็นยังอยู่
จักสิให้ประวานให้ได้ทุยไปเบิดแหละ
แล้วมาสิมันก็วานอยู่วันสีดำ
โอ้ยเฮ็ดหน้าว่านตอนแรก
เขามันได้เห็ดหน้าหวานเด้อชู
ถ้ามันได้เฮ็ด
ต้องดำ
เอาเว้ากับอันพออันบักคำว่าหน้าพระขวนะถ้ามันมานปีสิมาแหละไทยหวานอาเบิดว่าจงว่าจะแถวหน้าเทียง
ชง
จงไว้แต่แถวเดือน
เออ
จงแต่เดิน
มันเป็นไหหน้าคือกันได้ละบ่าวอันนั้นน่ะ
หน้าเลยได้เนี่ย
เอาเมื่อโลก
หากบ่ได้เฮ็ดแล้วปาไปหลายปีแหละคันหน้ามันลบ
มันงัวเหยียบเนาะควายเหยียบ
อืม
บ่พูดกัน
เองสิไปเลี้ยงงัวเลย
บ่พูดกันยังสิลกไปไทยว่ะ
เขาสิไปอ่ะหว่านปุ๋ยมื้อนี้นะเขาเมื่อหว่านปุ๋ยหน้าของหวย ให้เขาไปหว่านปุ๋ยใส่เขาเองซะก่อนเห็นว่าก็ได้เฮ้ย
แจ้งเฮ้ย
โอ้ยสบายดีพี่น้องจักแจ้งบ่แจ้งคำมาเลยนอนเลย